หลับตาแมทเริ่ม
หลับตาแมทเริ่ม คุณจะไม่มีสิทธิ์ในการเปิดตาถึงว่าคุณใส่แว่นไปนะฮะ
พี่โฟนเคยจูงคนไหมผมไม่เห็นเหมือนคุณนะ
เดี๋ยว พี่พาสิงหาเดินมาถึงล็อกแบบโซนเสื้อผ้าของผู้ชายแล้ว
เป็นเสื้อผ้าผู้ชายดีไหม
ใช่เป็นผู้ชายดี
พี่โฟนเอาจริงๆนะหลอกผมไม่ได้ผมมาเดินบ่อยกว่าพี่โฟน
ดีเลยแหละ จ้า
หยุดเลยหยุดตรงนี้
อ่ะพร้อมที่จะหยุดหรือยัง
หยุดครับ
อ่ะ เพราะฉะนั้นลืมตาเลยจ้า
แหมผมนี่ไม่เคยพลาดจริงๆเลยฮะ
เนี่ยต้องเลือกตัวนี้นะ
<laughs> มันจะเป็นงูเหลือมกินหมา
เดี๋ยวพี่มีเซอร์ไพรส์
อ่ะ
เข้าไปก่อน พี่ว่าราวนี้มันเหมาะกับสิงหามาก ไม่จับ ไม่ จับไม่ได้น้อง
เปิดออกมาเป็นจีสติงเนี่ยฮาเลยนะ
match หรือไม่ match
มาไม่เอา
ตัวนี้ก็จับไม่ได้
แปลกนะแปลกที่จับไม่ได้เลย
จับไม่ได้แต่ผมว่าตัวนี้ดี ถ้าเกิดว่าคุณเลือก match ไม่ match
ไม่เอา พาไปดูร้าน
ดวงมึง ก็ดีเนาะอ่ะได้เวลามึงละตัวนี้
ไม่เอา
ตัวนี้
จับได้ไหมฮะ
ผิด
อะไรอ่ะอ๋ออันนี้คน
จับ ชัวร์นะ
ไม่ เอา
ชัวร์นะ
ไม่ เอา อ่ะ
คือระดับพี่ไม่มีวันพลาด
พร้อมที่จะหลับตาหรือยังครับ
5 4 3 2 1
หลับตาครับแต่ผมจะพาคุณไปหาร้านดีๆเลย
เงียบ
แบบร้านที่มีเอาคุณยังไม่หลับ <laughs> ผมนึกว่าคุณหลับแล้วตะกี้หลับตาสิ กี่นิ้วเนี่ยเอาเปิดอีกแล้วหลับตาสิ
อะไร ก็ มา
กี่นิ้วเนี่ย
สอง
อาจจะ ถูกเดาถูกกี่นิ้ว
5 นิ้ว
ไปซื้อผ้ามาปิดตาไปไม่เชื่อละ ไม่หลับตาจริงนี่หว่าเอาแบบนี้ถ้าใครไม่หลับตาขอให้บ้านไฟไหม้
หลับตาจริงโอ๊ย สมองไม่อะไร
เดี๋ยวคุณค่อยบอกนะว่าจะหยุดร้านไหนโอเคปะ
หยด
เอาร้านนี้อ่ะเปิดตา
โอ้ยก็ไม่แย่นะ
เอออ่ะ
จริงๆ ก็ไม่แย่
ไม่ เอาไหม
ไม่ฉันไม่มีวันเลือกง่ายๆหรอกฉันโอ๊ยฉันรู้อยู่แล้วว่าตัวไหนจะได้
อ่ะสีอย่างเงี้ยเอาไหม
ไม่เอา
อ่ะเอาไหม
ไม่เอา
วันพระไม่ได้มีหนเดียวเอาไหม
อ่ะกูว่าตัวนี้น่าจะรอด
โอเค
หัวเราะอะไรอ่ะ
ไม่พี่โฟนไม่ได้หัวเราะอะไรเลย
อ๋อมันคือดีใช่ไหม
เมื่อกี้ไม่รู้เสียงอะไร
เสียงมึงค่ะเนาะ
ไม่เมืองไทยอากาศหนาว
มันยังไงนะ
อากาศหนาวสิเนี่ยต้องใส่อย่างเงี้ยเฮ้ย
อ่ะถ้าอากาศหนาวกูว่ามันต้องแขนยาว
เอาสักตัวเหอะมัน
กูเอาตัวนี้กูเชื่อเซนกู
โอเคเอาอีกสักชิ้นจะเป็นกางเกงไปดีกว่าหลับตานะ
หลับอยู่
หลับตา อ่ะเดินมาเอามาเดี๋ยวเอา มา เอาราวนี้ดีกว่าเอาไหม
อาจจะยัง
ว้ายคุณพลาดแล้ว
พลาดสิ่งที่ดีหรือไม่ดี
คุณพลาดสิ่งที่ดีเอาไหม
อ่ะ กูเชื่อว่าเซนกูไม่ผิดแน่นอน จัดมาเลย
อาจจะเป็นแมตช์ลาโลก <laughs> ไปเปลี่ยนเสื้อกันปะ
ไปเปลี่ยนเลย
งั้นไปแมตช์กันไป
ไม่แล้วมึงจะให้กูดูเลยเหรอ
ไม่ดิไม่ต้องดู
อ๋อแล้วแต่
อันนี้คือทุกคนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วจ้า
กติกาข้อสุดท้ายของวันนี้ก็คือ สิ่งที่ซื้อมาทั้งหมดสลับกันใส่
ใครเป็นคนทำเกมเนี่ยอาจจะเป็นแมตช์ลาโลก <laughs> อาจจะเป็นแมตช์ลาโลก เดี๋ยว อันนี้มีกล้องตั้งไว้ตรงไหนหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นเริ่มไปเปลี่ยนกันเลยครับ
เดี๋ยว พี่ฝนยัง
ไปครับ 1 2 3
แล้วเลือกก็ไม่ดูมั่งดิ
เอ้า ดูได้ยังไงล่ะมึงปิดตาอยู่เนาะโอ้
นี่ผมไม่รู้มาก่อนว่าจะแลกเปลี่ยนแล้วนี่ในคอนเทนต์ของเราคือเราต้องใส่กลับบ้านได้ไหมเนี่ย
ต้องใส่กลับบ้านด้วยอาจจะลำบากหน่อยนะ
คุณจะบ้าเหรอ เขาดูผมกัน
ทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่ EP หน้าไปแล้ว
เฮ้ย แมตช์ลาโลก เฮ้ย